สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วน ชาแนลนะครับ มื้อนี้มาชมกบอ้วนปิ้งปลาเข็งใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ปลาเข็งใหญ่นะครับ ปลาเข็งเพิ่นก็เรียกอย่างหนึ่งว่าปลาหมอล่ะครับ ปลาหมอไทยเฮาเด้อครับ เนี่ยครับ ปลาเข็งใหญ่นะครับ อยู่กับเตาใบเก่าครับ หม่องเฮ็ดกินคือเก่าครับ หม่องเก่าล่ะครับ เนี่ยครับ มาชมนำกันนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ เป่งๆเลยนะครับ เนี่ยครับ แม่ไข่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอ้ยครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ สูตรเด็ดกบอ้วนนะครับ มีตะไคร้เสียบพร้อมเด้อครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวกบอ้วนเอานี่ออกกันนะครับ อยู่สูงเกินไปนะครับ เนี่ยครับ เอาต่ำๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ตัวใหญ่ๆเด้อนะครับ มื้อนี้มากินข้าวแลงกบอ้วนนะครับ กับปิ้งปลาเข็งใหญ่นะครับ ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอล่ะครับ ปลาหมอบ้านเฮานะครับ ปลาหมอเทศนะครับ เนี่ยครับ ไข่นะครับ ไข่โตๆนะครับ กบอ้วนตรวจสอบแล้วนะครับ เช็คเบิ่งแล้วนะครับ ก็นะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ก็เกือบโลนะครับ เนี่ยครับ เกือบโล สี่ตัวนี้เกือบโลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็โลละ 80 บาทนะครับ เดี๋ยวนี้ครับ เพิ่นขายโลละ 80 นะครับ ของกบอ้วน บ่แม่นของกบอ้วนนะครับ กบอ้วนก็ซื้อมันมาครับ ของกบอ้วนก็มีตัวส่ำมันนิ้วก้อยนี่ครับ ตัวน้อยๆนะครับ ไม่ใช่ <laughs> ก็ซื้อมาครับ มา เนี่ยครับ อยู่กับเตาใบเก่าครับ มันๆนะ มันนะขนาดนะครับ เนี่ยครับ มันเยี่ยมๆนะครับ เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ มันจ้าๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ตำแจ่วส้มเนาะครับ ฟังเสียงนะครับ น้ำลายแตกเลยนะครับ อันนี้ครับ มันจ้าๆเลยนะครับ เนี่ยครับ มันกำลังออกเด้อครับ เนี่ยครับ ก็ผู้ใดอยากมากินกับกวนนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ กินข้าวแลงนำกันเด้อครับ เนี่ยครับ ครับ มื้อนี้มาเมนูปลาเข็งย่างเผาเกลือนะครับ สูตรเด็ดกบอ้วนนะครับ ใส่ตะไคร้เสียบพร้อมครับ เพราะว่าสิได้มีรสชาติหอมของตะไคร้นะครับ เนี่ยครับ ครับ ของตะไคร้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ อะไรจะปานนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับ เบิ่งนำกันได้ครับ เนี่ยครับ <laughs> เว้าไปนำเนาะครับ นะครับ ปิ้งปลาเข็งกำลังเหลืองนะครับ เดี๋ยวเบิ่งตอนเหลืองนะครับ ตอนสุกนะครับ ว่าสิเหลืองสิสวยงามส่ำใดนะครับ เอาครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันนะครับ เนี่ยครับ มันเยี่ยมๆนะครับ ปลาเข็งไข่นะครับ เนี่ยครับ ปลาเข็งไข่นะครับ เพิ่นปลาเข็งหรือปลาหมอนะครับ ตัวใหญ่ๆเป่งๆนะครับ มีแต่ไข่ๆนะครับ เนี่ย ไข่เบิดนะครับ เนี่ยครับ ผมว่าตรวจสอบเบิดทุกตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ อยู่กับเตาใบเก่านะครับ เนี่ยครับ เห็นกันเด้อครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับ นะครับ ผมว่าก็สิได้ขอจบคลิปนะครับ ก็สิได้ไปตำแจ่วส้มกินเลยนะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ